เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ
นายแพทย์คนหนึ่ง นามว่าโกโร่เขาชื่นชอบไอดอล
โอตะแบบโอตะเลยอ่ะ
เออ นางพยาบาลบอกว่า คุณหมอมีคนไข้มากำลังตั้งครรภ์เอ๊ะไหนขอดูหน้าหน่อยหน้ามันคุ้นๆจังเลย
ครับ เป็นไอดอลคนที่เขาเทิดทูนสุดหัวใจ
อยู่ดีๆก็มีชายชุดดำโผล่หัวออกมาผลักตกหน้าผาไป
ครับ อ่าคุณหมอเสียชีวิตตามชื่อเรื่องฮะแต่เกิดจริง
เกิดใหม่เป็นลูกโอชิจริง
คุณหมอโกโร่เราเนี่ยไปเกิดเป็นลูกแฝดชายของไอดอลคนนี้กูไม่ต้อง
ๆงานเงินไม่ต้องทำ
เออกูไม่ต้องไปเฝ้าวอร์ดแล้วแล้วโอ้แล้วกูจะอยู่กับไอดอลที่กูชอบอีกโอ้ดีจังเว้ย
เออนี่มันสวรรค์ชัดๆ
เปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเกมเศรษฐีสองนะฮะต้องบอกว่าการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเกมสุดฮิตครับกับประโยคเด็ดสุดติดหูอย่างสร้างแลนด์มาร์คนะครับแล้วก็อย่าเอาเมืองฉันไปนี่ซึ่งในตอนนี้นะครับทางผู้พัฒนาอย่าง Netmarble ก็ได้เปิดตัวเกมเศรษฐีภาคใหม่หรือในชื่อเกมเศรษฐีสอง Meta World แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งทาง Netmarble ประเทศไทยครับก็เพิ่งจัดงานแถลงข่าวไปหมาดๆพวกเรา Online Station เนี่ยก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันเล็กๆน้อยๆในคลิปนี้ด้วยฮะนอกจากกราฟิกนะครับที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาแล้วตัวเกมภาคใหม่นี้นะครับยังมีระบบเจ๋งๆเพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลยอย่างการ์ดตัวละครนะครับที่สามารถเลือกลงได้ถึงสี่ใบและด้วยความที่ตัวละครแต่ละตัวนั้นเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันจึงทำให้ gameplay นั้นมีความยืดหยุ่นและหลากหลายมากยิ่งขึ้นและแน่นอนนะครับว่ามันต้องสนุกมากกว่าเดิมด้วยที่สำคัญนะครับคือตัวเกมภาคนี้เนี่ยอุตส่าห์ใช้ชื่อ Meta World ทั้งทีจึงมีระบบแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยโดยผู้เล่นนั้นนะครับสามารถนำเงินจากการเล่นและการขายอสังหาต่างๆภายในเกมมาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ไอ ที ยู หรือ Inetrium ได้ซึ่งก็เป็นสกุลเงินดิจิทัลของทาง Netmarble เขานั่นเองนะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ด้วยนะฮะนี่ตัวเกมนะครับจะเปิดให้บริการทั้งบน iOS และ Android รวมไปถึง พี ซี ด้วยนะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันเอาไว้และวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ก็มาเตรียมสนุกกันนะครับในเกมเศรษฐีสอง Meta World ครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Anime Planet นะฮะ
จ้า
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้คลิปนี้ที่เราถ่ายเนี่ยจริงๆเรามีอีกหนึ่งคลิปที่เราถ่ายไปแล้วและกะว่าจะลงวันนี้แหละไอ้วันที่คลิปนี้ลงแต่ด้วยกระแสของอนิเมะเรื่องนี้
ครับ
ต้องรัดคิวให้เขาจริงๆกับเรื่องนี้เลยครับผมเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับหรือว่า oshi no ko นั่นเอง
อ่า ณ ช่วงเวลานี้ที่ไทยเฟสหรือว่าใครอยู่กลุ่มอนิเมะต่างๆเนี่ยจะเห็นทันที
ครับ
รวมไปถึงโดน spoil ทันทีด้วย
เพจอนิเมะเพจอะไรพวกนี้ก็เล่นกันโอ้โหโพสต์กันบึ้มบั้มซัมเบ้มี
เออ บราข้างกันไปหมดนะฮะ
มีมงมีมีมอะไรเต็มไปหมด
เออ
นะฮะณวันที่เราถ่ายออกมาแล้วหนึ่งตอนแต่เป็นหนึ่งตอนที่ใหญ่บิ๊กเบิ้ม
อ่ะ ประมาณชั่วโมง
เออ
ยี่สิบ กว่านาที
ถูกต้องก่อนที่จะไปคุยเรื่องนี้กันว่าแบบเฮ้ยมันอะไรยังไงนะฮะขอข้อมูลคร่าวๆแบบพอสังเขปมา
อืม
บอกให้ฟังก่อนสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็มีมังงะนะครับลิขสิทธิ์อยู่กับทางลักพิมพ์
อืม
แน่นอนนะครับพูดถึงค่ายนี้ก็ต้องบอกเพิ่มเติมอย่างนี้นะฮะว่ามีอีบุ๊กครับ
<laughs>
อ่า
โอเค
มีอีบุ๊กนะฮะเผื่อใครที่แบบเอ้ย
อ่า อุ่นใจได้
คิดจะเริ่มตาม
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าเขา reprint ใหม่หรือยังแต่ถ้าอยากง่ายอีบุ๊กมี
เออแต่แต่ถ้าถ้าถามว่า
อืม
reprint ตอนที่ผมไปงานสำนักหนังสือผมไม่เห็นนะผมเห็นเหมือนเห็นแบบเล่มหลังๆหลังๆเลยอ่ะ
ครับ อ๋อเหรอ
เออ
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อ่าแต่ว่าอีบุ๊กมีราคาห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
อ่า เออ
นะครับถ้าจะไม่ผิดนะฮะแล้วก็ส่วนอนิเมะมีสามแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ในบ้านเรานะครับก็คืออันแรกไอฉียี่ต้องบอกว่าคุณสามารถดูฟรีได้เลยใน
อืม อืม
แพลตฟอร์มของเขานะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากคุณอยากดูแบบ Full เอช ดี ไม่มีโฆษณา
อ่า
ก็ต้องสมัคร member สมัคร
ใช่
วี ไอ พี ไป
ใช่ครับ
นะครับอีกหนึ่งแพลตฟอร์มครับ Netflix ก็มีเหมือนกัน
อ่าแดงดำคุ้นเคยกันดี
ใช่ ใช่นะอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่มีลิขสิทธิ์เหมือนกันก็คือ Ani-One อันนี้จะเป็นช่อง YouTube เหมือน Muse Thailand เพียงแต่ว่าจะดูเรื่องนี้คุณต้องสมัครสมาชิกของเขาเดือนละหกสิบห้าบาท
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเราไปกดดูเลยทันทีอ่ะมันก็จะขึ้นแบบว่าอ่าเนี่ยต้องจ่ายก่อนนะ
เลือกเอาแล้วกันว่าคุณสะดวกช่องทางไหนเลยนะทั้งมังงะทั้งอนิเมะ
อ่าแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่มีภาคไทยนะเหมือนมีกำลังเตรียมเตรียมกันอยู่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ
นะครับ รอเป็น ไปได้วงในมาอีกเหรอ
ไม่เพราะว่าเพจเพจภาคไทยเขาก็มามาโพสต์อยู่ว่าเรื่องเนี้ยถ้าภาคไทยอ่ะคิดว่าใครเหมาะสมกับตัวละครไหนบ้างเขามีพูดคุยกันอยู่
อ๋อ อ่า อ่ะไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย
เออ อืม
พวกผมเองไม่แน่ใจว่าไอ้ที่จะพูดเนี่ยมันจะมีจุดไหนที่ spoil หรือไม่ spoil อะไรยังไงบ้างเอาเป็นว่าอยากดูคลิปนี้ให้สนุกไม่เสียอรรถรสกันไป
เออ อืม
แนะนำว่าให้ไปดูไอ้หนึ่งตอนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบกว่านาทีเนี่ยให้จบก่อน
เออ เพราะว่าหนึ่งตอนที่ว่าเนี่ยคือมันจะครอบคลุมมังงะหนึ่งเล่ม
อืม ถูกต้อง
พอดีเป๊ะเลยเออเรียกว่าดูครั้งเดียวจบเลยรู้เรื่อง
อืม ใช่สำหรับเรื่องนี้นะฮะคนแต่งเนี่ยเป็นคนที่แต่งเรื่องโอ้โหมันคนละ feel เลยนะสารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆก็คือคนแต่งคางูยะนะครับเป็นคนแต่งเรื่องนี้นะครับส่วนคนวาดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมก็
อ่า อ่า rom-com อ่า คุณเมงโกะเขาก็จะวาดในเรื่องของการ์ตูนเรื่องความปรารถนาของเหล่าสวะอ่าจริงๆเรื่องนี้มีฉายในบ้านเราด้วยเป็นอนิเมะเมื่อสองสามซีซั่นก่อนอ่ะ
อืม ใช่ อ่าโอเคครับเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะฮะเขาจะว่าด้วยเรื่องของไอดอลคนหนึ่ง
อ่า
ชื่ออะไรนะ
โฮชิโนะไอ
อ่าไอจัง
คือเริ่มต้นมาเราเราจะได้มีการพูดไปไปเปยๆว่าอ่าโฮชิโนะไอเนี่ยเขาเป็นไอดอลที่กำลังมาแรงในช่วงเวลานี้
เออ อาจจะไม่ถึงขั้นแบบพวก เอ เค บี หรืออะไรอย่างนั้นนะแต่ว่า
เออแต่ว่ามีมีชื่อเสียงในระดับแบบเบื้องต้น
กำลังมา อืมใช้คำว่ากำลังมาก็ได้
เบื้องต้นละกัน อ่าเพราะว่าพวกกลุ่มไอดอลทางประเทศญี่ปุ่นอ่ะค่อนข้างมีเยอะ
เออ การแข่งขันสูงมาก
ใช่ครับมันเลยทำให้แบบอ่ะโฮชิโนะไอเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากในกับวงที่ยังไม่ได้ใหญ่มากในจำนวน member
อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ่ามันเลยทำให้เขาอ่ะเป็นโดดเด่นเป็นเหมือน center ตำแหน่งสำคัญของเราไอดอลพอการมาของโฮชิโนะไอเนี่ยมันเลยทำให้มีแฟนๆอะไรเนี่ยเกิดขึ้นมาก
อืม อืม
รวมไปถึงนายแพทย์คนหนึ่ง
ฮะ
นามว่าโกโร่
เป็น สูตินรีแพทย์อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแบบ
อ่า เป็นคุณหมอที่แบบอยู่ห่างไกลจากชุมชน
feel feel เหมือนอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัด
อ่าซึ่ง
อ่าไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงอ่ะ
ซึ่งเขาก็บอกเขาชื่นชอบไอดอล
อืม
อ่าแต่ว่าหน้าที่การงานเขาอ่ะอยู่ต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันเลยทำให้เขาไม่สามารถไปดูแบบ live action อะไรพวกนี้ได้หน้าที่หมอนะ
อ่าเข้าใจก็ต้องประจำอยู่โรงพยาบาล
มัน มันยุ่งค่อนข้างยุ่งใช่ครับเขาก็เลยมีการแบบเชียร์อยู่หน้าจอ
อ่า อ่า
อ่าใช้ห้องห้องพยาบาลนี่แหละห้องพักผู้ป่วยนี่แหละนั่งเชียร์ไป
ครับ อ่า
มันก็จะมีการบอกเล่าเรื่องว่าอ่ะโกโร่เนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบไอดอลพอสมควร
โอตะแบบโอตะเลยอ่ะเออ
เออแล้วก็ มันก็จะมีการพูดถึงในอดีตว่าสาเหตุที่เขาเป็นลักษณะเนี่ยเพราะว่ามันจะมีน้องคนหนึ่งชื่อซารินะจังด้วย
อืม ครับ
อ่าซารินะจังเนี่ยก็คือเด็กในอดีตที่คุณหมอโกโร่อ่ะเขาเคยดูแลอยู่
อืม
อ่าแต่ว่าน้องอ่ะเขาก็จะมีโชคชะตาที่น่าสงสารอยู่
ครับ
น้องป่วยอะไรพวกนี้
ก็ทรงๆแบบมะเร็งลูคีเมียอะไรเงี้ยต้องโกนหัวแล้วก็ติดเตียงอยู่ยาว
อ่าเพราะว่าน้องน้องโกนอะไรเงี้ย ใช่แต่ว่าสิ่งที่เยียวยาจิตใจน้องก็คือการเป็นโฮชิโนะไอเพราะน้องเขาก็ชอบโฮชิโนะไอเหมือนกันเพราะอายุใกล้ๆกัน
ๆอืม ครับ อ่ะเอาง่ายๆคือทั้งคุณหมอและคนน้องคนไข้คนเนี้ย
อืม
ติ่งไอดอลคนเดียวกัน
เออนั่นแหละครับพอดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ่าช่วงเวลาหนึ่งโฮชิโนะไอเขาเหมือนมีประกาศจากผ่านพวกข่าวอะไรพวกเนี้ย
เออ อ่าผ่าน official เขา
เออพวกข่าวพวกยาฮูอะไรพวกเนี้ย
สังกัดเขา อืม
มาปุ๊บเขาบอกว่าโฮชิโนะไอประกาศหยุดพักงาน
ครับ
โดยให้เหตุผลว่าเรื่องสุขภาพ
ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นเรื่องปกติสำหรับไอดอลนะอ่ะเช่นอ่ะพูดง่ายๆเลยบางบางคนไอดอลเพิ่งมาไปถอนฟันคุดมาเงี้ยแล้วออกขึ้นเวทีก็ไม่น่าได้
อ่า ซ้อม ใช่แล้วก็ซ้อมแบบซ้อมเยอะขาแพงเป็นไข้เพราะว่าทำงานหนักอะไรก็ว่าไป
เออ อ่าใช่ บางทีก็ต้องพักเป็นเดือนอ่ะ
เออนั่นแหละไอตัวคุณหมอโกโร่ก็แบบโอ้ยโฮชิโนะไอแม่งพักว่ะ
อืม เออ
เออ
เศร้าสร้อยอืม
จนสุดท้ายก็มีนางพยาบาลบอกว่าคุณหมอมีคนไข้มาอ่าอันนี้ก็เข้ามาแล้วก็มาเช็คดูว่าอ๋อ
ครับ
คุณคนนี้อายุประมาณแค่สิบหกปีเออกำลังตั้งครรภ์เอ๊ะไหนขอดูหน้าหน่อยหน้ามันคุ้นจังเลยพอเขาถอดหมวกมา
ครับ อืม ครับ
อ่า มันคุ้นเหลือเกิน
เป็น เป็นไอดอลคนที่เขาเทิดทูนสุดหัวใจภาษาพวกคุณเขาเรียกว่าอะไรนะคามิโอชิหรืออะไรนะใช่ป่ะ
คามิโอชิคือแบบ main แบบนี้เลยแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่าคามิโอชิเขาใช้ว่าโอชิ
อ่า อ่า อ่ะก็คือเอาเป็นว่า main หลักอ่ะ
อ่าเป็น main main คนที่ตามอวยว่างั้น
อ่า
อีคุณหมอก็เห็นแบบหน้าเอ๊ะใช่หรือวะจนเขาบอกว่าเดี๋ยวขอไปตรวจก่อนนะหมายถึงว่าขอไปตรวจเครื่องมือก่อน
เออ อืม ครับ
ออกมา เชี่ย
ตกลงใช่ไหมวะ
ประสบประสบการณ์ที่กูตามมาเนี่ยแม่งใช่แน่ๆว่ะ เออและสุดท้ายครับมันก็มีการเฉลยว่าอ่ะคนนั้นคนคนนั้นคือโฮชิโนะไอจริงๆ
ใช่จริงๆอ่าก็คือเขามากับผู้จัดการ
ซึ่งแน่นอนว่าเขาท้องป่องมาเลย
และอย่างคือมันมันน่าช็อกอยู่ก็พอสมควรแหละเพราะว่าเฮ้ยไอดอลคนเนี้ยกำลังมาแรง
อ่ะ ใช่
และดันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้และอย่าลืมว่าอายุแค่สิบหกปี
อืม เออนั่นแหละครับมันเลยทำให้
อืม
อ่ะเขาเรียกอะไรจรรยาบรรณหมอกับจรรยาบรรณของการเป็นโอตะแม่งตีกัน
มาตีกัน
เออมันตีกันเอ๊ยยังไงวะกูควรทำตัวยังไงดี
อ่า อืม
สุดท้ายเขาก็ได้แบบพูดคุยกับโฮชิโนะไอในเรื่องของการแบบเก็บครรภ์ไว้ไหมหรือว่าจะเอาออก
อืม
สุดท้ายก็เหมือนตกลงกันได้ว่า
กฎหมาย อันนี้นิดนึงกฎหมายบ้านเขาไม่อาจจะไม่เหมือนเรานะ
เขาก็ต้องการที่จะเก็บไว้เหมือนเดิมและเขาจะกลับไปทำงานไอดอลด้วยเหมือนเดิม
อืม อ่า
ซึ่งณตรงเนี้ยทั้งสองคนมีการแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน
ครับ
ซึ่งทำให้ตัวของโกโร่ที่เป็นคุณหมอ เขารู้สึกว่าโฮชิโนะไอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแรงกล้าในเรื่องของการเป็นไอดอล
เหมือนจะผิดพลาดมาหรืออะไรก็ตามไม่รู้อ่ะจนจนท้องโตมาขนาดเนี้ยแต่ว่าเฮ้ยหลังจากได้พูดคุยแล้วอ่ะก็ดูแล้วรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยมีความคิดคำอ่านเป็นผู้ใหญ่
อ่า อ่า อืม เออเหมือนแบบไอ้นี่แค่เนี้ยไม่มีปัญหา
อ่า อืม
เขาจะกลับไปทำงานเป็นไอดอลเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าการเป็นไอดอลเนี่ยมันจะเหมือนอยู่กับคำว่าโกหกมาโดยส่วนใหญ่
ครับ
อ่าโกหกว่ารักคนนู้นรักคนนี้ซึ่งมันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นคำโกหกที่เป็นหน้าที่แล้วกัน
อืม
เออซึ่งเนี่ยครับก็จะมีการพูดคุยกันซึ่งไอ้ตาโกโร่เนี่ยเขาก็ใช้ในเรื่องของจรรยาบรรณหมอ
อ่า
กับตัวโอตะของเขาเนี่ยปรึกษากันในหัวแล้วเขาค่อนข้างจะเห็นพ้องว่าเออ
<laughs>
นี่แหละโฮชิโนะไอที่เราชอบ
อืม
พอเราได้พูดคุยแล้วเรายิ่งชอบเขามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
อืมถึงทั้งทั้งที่เขาท้องมานะ
เออทำให้เขาอ่ะเขาให้คำสัญญาว่าเขาจะทำให้การคลอดลูกของโฮชิโนะไอเนี่ยออกมาใช่ครับ
อ่า เป็นไปอย่างปลอดภัย อืมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการเก็บรักษาความลับอะไรพวกนี้ด้วย
เออนั่นแหละ อ่า
อ่าตามจรรยาบรรณแพทย์
เออ
อืม
เรื่องราวมันก็จะมีการพูดคุยแบบนิดๆหน่อยๆว่า
อืม
อันนี้มันจะเป็นคำพูดของน้องซารินะจังเพราะว่าน้องซารินะจังเขาแบบเขาชีวิตไม่ยืนยาว
อืม อ่า
เขาก็จะมีการพูดว่าถ้าเราเกิดได้เกิดมาเป็นแบบคนที่สวยๆเป็นลูกของไอดอลอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะรวมไปถึงข่าวที่ออกในช่วงเวลานั้นมันจะมีข่าวไอดอลที่แบบแต่งงานแล้วแบบมีท้องแบบฉับพลันอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่ะมันก็จะมีคนพวกคนทั่วไปเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเองตายไปเนี่ยแล้วจะได้ไปเกิดเป็นลูกของโอชิคนนั้นได้หรือเปล่าวะ
อ่า อ่า
เออไอหมอโกโร่ก็เงียบก็แค่ฟังเฉยๆว่ามันก็เป็นแบบคำทั่วๆไป
อืม
อ่ะจนกระทั่งแบบเวลาผ่านไปจนช่วงวันก่อนคลอดของโฮชิโนะไอเขาก็จะมีการอ่าพูดถึงว่าอ่าตอนนี้ เตรียมพร้อมโอเคแล้วเหลือพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกัน
อืม
ทำคลอดกัน
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเขาไม่ได้มาหมอคนอื่นก็สามารถมาทำคลอดได้เหมือนกัน
อ่าเรื่องปกติในโรงพยาบาล
อ่าเขาก็เลยกลับบ้านไป
ครับ
ในช่วงเวลาที่เขากลับบ้านไปเนี่ยอยู่ดีๆก็มีชายชุดดำโผล่หัวออกมา
ชายในชุดฮู้ดแล้วกันอย่าใช้คำว่าชายชุดดำเลย
อ๋อมันจะกลายเป็นโคนันเหรอ
กลัวมันจะมา กลัวมันจะมากรอกยาให้กลายเป็นเด็กไม่ใช่เออ
เออ นั่นแหละอยู่ดีก็โผล่มาแล้วเขามาพูดว่าคุณเป็นคุณหมอที่ดูแลโฮชิโนะไอหรือเปล่า
ครับ อ่า
ใช่ไหมไอหมออันนี้ก็
รู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงเพราะว่าโฮชิโนะไอเนี่ยตอนที่เขามารักษาคือเขาใช้นามอื่น
มาแบบ มาแบบความลับมากอ่ะ
เป็นใช้ชื่ออื่นด้วยนามแฝงด้วยไอไอฮูดดำมันตกใจมันก็วิ่งหนีออกไป
อืม ครับ
เออเพราะว่าไอตาโกโร่มันพยายามจะเค้นคำตอบว่าแกเป็นใคร
อืม
จนไปป่า
ที่แบบอ่ารับตาคน
อ่า
อืม
ก็แบบหาหาอยู่สักพักไอ้ฮูดดำโผล่มาจากด้านหลังผลัก
ครับ
ตกหน้าผาไป
อ่ะและแน่นอนก็คืออ่าคุณหมอเสียชีวิต
ครับมันเลยทำให้ความคิดอ่านนะตอนนั้นว่าถ้าเราเกิดตายตอนนี้เราจะได้ไปเกิดเป็นลูกโอชิจริงๆหรือเปล่า
นะครับ อืม
ปรากฏว่า
ตามชื่อเรื่องฮะ
ครับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิจริงๆ
ไปเกิดจริง อ่าต้องบอกว่าเรื่องมันเปิดมาค่อนข้าง
เออ
dark ชื่อเรื่องเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยอ่านไม่เคยดูยังไม่ได้ดู
อืม
มาได้ยินครั้งแรกเฮ้ยแบบเฮ้ยนี่การ์ตูนตลกเปล่าวะ
เออ
เหมือนมึงไปเกิดใหม่เป็นตู้ขาย vending machine
อ่า
ต่างโลกไปเกิดใหม่เป็นดาบไปเกิดใหม่เป็นนั่นเป็นนี่
เออเป็นบ่อน้ำพุร้อน
เออเยอะแยะมากมายแต่อันเนี้ยชื่อเรื่องมันอาจจะดูตลกก็จริง
เออ
เพราะไปเกิดใหม่เป็นลูกโอชิแต่จริงๆเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะซีเรียสและจริงจังลูกของไอดอลคนนี้นะครับน้องไอจังเนี่ยเป็นลูกแฝด
ครับ อ่า
ชายกับหญิง
ใช่ครับ
คุณหมอโกโร่เราเนี่ยไปเกิดเป็นลูกแฝดชายนะฮะ
อ่า
เกลียดชื่อมาก ตั้งชื่อลูกชาย
<laughs> ครับ
อะความารินโอชิโนะส่วนลูกสาวชื่อรูบี้
อ่า ครับ
เออโฮชิโนะนามสกุลเดียวกัน
อ่าซึ่งอิตาโกโร่เนี่ยพอมาเกิดใหม่
นะฮะ
ความทรงจำที่เป็นหมอแม่งก็มาด้วยไง
ถูกต้อง
มันเลยทำให้กลายเป็นทารกที่แบบอ่า most powerful อ่ะ
คนจบหมอได้อะแล้วแบบเอ้ยไปอยู่ในร่างทารกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ความคิดความอ่านหรืออะไรพวกนี้มันก็จะแบบวิเหนือกว่าเด็กทั่วไป
พูดได้อะไรเนี่ย เออ
มันเล่นมุกคลาสสิกมากสำหรับคนเป็นหมอ
เออ
อุ้ยกูไม่ต้องไปเข้าเวรแล้ว
เออเออไม่ต้องแล้ว
กู เออกูไม่ต้องไป
ไม่ต้องทำอะไรแล้วงานเงินไม่ต้องทำ
กูไม่ต้อง เออกูไม่ต้องไปเฝ้าวอร์ดแล้วแล้วโอ้แล้วกูจะอยู่กับไอดอลที่กูชอบอีกโอ
เออ้นี่มันสวรรค์ชัดๆเออ
ดีจังเว้ย เอออะไรอย่างเงี้ยอืม
นั่นแหละฮะคือพอเรื่องราวมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆทำให้เราได้รู้ว่าน้องรูบี้ที่เป็นแฝดหญิงอ่ะ
อ่า
เขาก็เป็นคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนกัน
ซึ่งมีความทรงจำจากชาติก่อนมาอีกเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าทั้งสองคนเขาจะไม่พูดถึงในเรื่องของชาติก่อน
อืมก็คือไม่ได้เช็คอะว่าคุณเป็นใครมาก่อนอะไรยังไง
มี อ่าเพียงแต่ว่าตัวอาควาเนี่ยเขาจะถามว่าอ่าเธอก็เป็นคนที่มาเกิดใหม่เหมือนกันเหรอเป็นเพศอะไรเป็นเพศหญิง
อืม อืม
อ่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคถ้างั้นเราก็จะไม่ได้พูดถึงข้อมูลนะตรงนี้แต่ว่าในเรื่องที่เวลาเราอ่านไปเรื่อยเราก็จะรู้ว่ารูบี้เนี่ยเป็นใคร
อ่า ซึ่งเอาจริงก็เดาได้ไม่ยากหรอกฮะ
เออนั่นแหละครับโฮชิโนะไอเนี่ยพอได้มีลูกเนี่ยทำให้เขาแบบตระหนักถึงอ่าเรื่องของเงินทอง
เออ อืม
ว่าการที่เป็นไอดอลนะตรงเนี้ยมันไม่สามารถทำให้ลูกๆของเขาสุขสบายได้
ไอ้ตรงนี้เขาจะเล่าแบบขนานไปเลยนะครับกับเรื่องของการเขาเรียกอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังของคนเป็นไอดอล
อืม
ที่ไม่ดังมากดังแหละแต่ยังไม่ใช่เบอร์ต้น
อ่า
อยู่ค่ายเล็กเรื่องเงินทุนเรื่องรายได้ธุรกิจเบื้องหลังอะไรพวกนี้ต่างๆมันจะมีการเล่าขนานไปกับชีวิตของน้องไอจังด้วย
อืม
ผมชอบใน point ตรงนี้นะเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าหากคุณอ่านไปหลายๆเล่มอะครับนอกจากเบื้องหลังการทำงานของไอดอลแล้วเขายังเล่าไปถึงฝั่งดาราคนเล่นละครเวทีคนที่อยู่หลังกล้อง
อืม อ่า
สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์บาบา
คนเขียนการ์ตูนยังมี
มีหมดเลย ใช่คนในวงการบันเทิงแทบจะเกือบทั้งวงการอ่ะ
เออครับนั่นแหละมันก็จะถูกเล่าเรื่องไปซึ่งตัวโฮชิโนะไอเนี่ยเขาเป็นไอดอลที่ค่อนข้างมี
เออนะ ใช่
skill มีทักษะสูงเขาเลยจะพยายามจะไปเปิดหาลู่ทางในการแบบเข้าไปแสดงหารับงานมากขึ้นแสดงไอดอลมากขึ้นการที่เขาจะสามารถเติมเต็มได้คือต้องดวงตาของเขาอ่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปดาว
อืม ใช่แต่
ถ้าเมื่อไหร่ที่มันฉายแววมานั้นคือเหมือน skill กำลังพลุกพล่าน
แต่อย่าไปคิดถึงนารูโตะ อะไรไม่ใช่นะ
อ๋อเนตรอะเนตรเนตรสังสาระเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีนะไม่มีนะมันไอความแฟนซีอย่างเดียวในเรื่องนี้ก็คือมาเกิดใหม่เพราะความทรงจำชาติเก่านั่นแหละเอออย่างอื่นอ่ะมันจะเป็นความเรียวทั้งหมด
อืม แล้วก็ตัวลูกชายก็คืออควากับรูบี้เขาจะได้สัญลักษณ์นี้ไปคนละดวง
ครับ อ่าคนละข้าง
คนละข้างกัน
อืม
มันเป็นการแสดงถึงว่าทั้งสองคนเหมือนมีเขาอะไรพรสวรรค์
ครับ
บางอย่างอยู่การมีตัวตนของอควาและรูบี้เนี่ยก็เริ่มเติบโตไปตามปกติเป็นครอบครัวที่มีความสุข
อืม
ณช่วงเวลานั้น
ถึงแม้จะใช้ชีวิตแบบหลบหลบหลบซ่อนๆอะเอาตรงๆเพราะว่าเวลาออกไปที่กองออกไปที่อะไรแฝดสองคนเนี้ยจะออกไปในนามลูกของผู้จัดการ
ใช่ครับ ผู้จัดการผู้จัดการผู้หญิง
ใช่
พอน้องอ่ารูบี้กับอาควาเริ่มโตเริ่มพูดได้แล้วการทำให้กลายเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรทารกพูดได้เนี่ยมันเริ่มเบาบางลง
อืม ครับ
มันเริ่มเป็นคนปกติมากขึ้น เพียงแต่ว่าการแสดงออกมันดูเป็นผู้ใหญ่แค่นั้นเอง
อืม อืม
อ่ะพอในช่วงหนึ่งที่แบบไออ่ะได้รับงานเป็นแสดงเป็นพวกซีรีส์ตัวประกอบซีรีส์ต่างๆไอตัวอควาเนี่ยก็ได้เจอผู้กำกับและได้มีการพูดแลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้วยนะ
อืม
จนแบบผู้กำกับเรียกว่าไอเด็กแก่
เด็กแกแดด
เออเด็กแก่แดด
อืม
มึงนี่รู้รู้มากจังเลย
เกินเด็กอ่ะ
เออจนเขาแบบสงสัยว่าไอเนี่ยเอามาใช้งานได้ไหมวะ
อ่า
เออถ้าอยากให้โฮชิโนะไอมีงานมากขึ้น
<laughs> อืม
แกน่ะอาควาน่ะ มาแสดงงานกับฉันด้วย
อืม
เออจนเขาแบบต้องยอมอาควาต้องยอมมาแสดงด้วยซึ่งการแสดงต่างๆของอาควาเนี่ยค่อนข้างจะเฉิดฉาย
อ่า ก็พูดตามตรงคือด้วยหัวสมองของคนเป็นหมอมาก่อนถึงแม้ร่างกายจะเป็นเด็กอ่ะแต่เขาก็มีไหวพริบมีอะไรถึงแม้ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้มีพรสวรรค์เรื่องการแสดงหรืออะไรงั้นอ่ะ
อืม เออ
ด้วยสถานะที่เป็นเด็กณตรงนั้นน่ะแล้วงานของเด็กพูดตามตรงมันก็ไม่ได้ยากมาก
อืม เออ
สร้างความว้าวให้กับคนที่เห็นได้
อ่านั่นแหละครับพอพอควาได้เลือกแสดงเขาเรียกแสดงแบบซีนนิดเดียวแต่ว่ามัน
อืม อ่า
impact มากถึงขนาดว่าเด็กในรุ่นเดียวกันที่เป็นนักแสดงแท้ๆยังรู้สึกว่ายอมแพ้สู้ไม่ได้จริงๆ
อืม อืม ครับ
ทีนี้มาทางรูบี้ รูบี้เนี่ยด้วยตัวตนของเขาที่ในอดีตเขาเป็นเด็กไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เหมือนอาควา
อืม
เขาก็มีความกลัวในบางอย่างที่ว่าอดีตของเขาไม่สามารถแบบเต้นได้แต่ว่าเขาชื่นชอบในการเต้นมาก
เพราะว่าคนที่ใช้ร่างกายแบบไม่ได้เต็มร้อยมาแทบจะตลอดชีวิตอะลุกคือทีต้องแบบมีไม้
อ่าต้องล้มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออนั่งรถเข็นเกาะราว
มันเลยตามมันเลยเป็นความกลัวที่ตามมาอยู่ในยุคปัจจุบัน
อืม อืม
นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วรูบี้อ่ะเหมือนมีพรสวรรค์ในเรื่องของการเต้นมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนมีเวไม่เหมือนกันละ
อืม อืม
เรื่องราวมาดำเนินไปเรื่อยโฮชิโนะไอเริ่มมี
อืม
ชื่อเสียงมากขึ้น
อ่า
เงินทองเริ่มเข้ามามากขึ้นทำให้เขาได้สามารถย้ายบ้านไปอยู่บ้านใหม่ได้
ครับ
ก็มีครอบครัวอย่างมีความสุข
อ่า
จนกระทั่งไอ้ทั้งสองคนเนี่ยรูบี้กับอควาเนี่ย
เริ่มรู้เรื่องอ่ะใช้คำว่าเริ่มรู้เรื่องเออ
เริ่มรู้เรื่องเริ่มพูดถึงคุณพ่อของตัวเองว่าใครวะ
อืม อ่า
ทำให้ไอเนี่ยเริ่มกลับไปคุยกับคนที่เป็นพ่อนะตอนนี้ไม่ได้บอกชื่อ
อืม
ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นใครอะไรจากไหน
ครับ
บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ลูกๆโตแล้วนะมาเจอกันหน่อย
อืม
เพราะตอนนี้เขาก็เริ่มมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นแล้ว
ครับ
นั่นแหละครับเวลามันผ่านไปไม่กี่วันถึงงานมันแสดงใหญ่ที่ว่าโฮชิโนะไอได้ขึ้นเป็นแสดงแบบโตเกียวโดมซึ่งเป็นจุดสูงสุดในการแสดงของไอดอล
อ่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องจริงในอ่าที่ญี่ปุ่นเลยนะ
อืม
ศิลปินที่จะได้แสดงที่นู่นนี่คืออ่าต้องต้องระดับหนึ่งอ่ะ
ต้องเบอร์ต้นๆน่ะ ใช่ครับสุดท้ายแล้วความฝันที่แสดงโตเกียวโดมไม่ได้เป็นความจริง
เออ อ่า
เพราะว่าในวันนั้น กำลังจะไปที่งานละ
อืม
มีเสียงออดมาก็นึกว่าเป็นผู้จัดการหรืออะไรพวกนี้เพราะว่า
อ่าเพราะว่ามีไม่กี่คนที่รู้ว่ามาอยู่ตรงเนี้ย
เออปรากฏว่าเปิดไป
อืม
กลายเป็นไอ้ฮูดดำคนเดิมที่เคยผลักอีหมอโกโร่ตกหน้าผาไปอยู่ดีก็บอกว่ายินดีด้วยนะแต่ว่าเธอโกหก
อืม
ก็นั่นแหละครับก็กลายเป็นบทสรุปที่เราได้เห็นตอนดูจบตอนที่หนึ่ง
อืม ก็ไม่รู้ว่ารู้ได้ไงทั้งที่อยู่ทั้งเรื่องของการมีลูกแฝด
อืม
อะไรพวกเนี้ยเออ
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบคนทั่วไปรู้อ่ะ
คือ
ต่อให้เป็นไอ้กลุ่มโม่งอ่ะมันก็ไม่สามารถรู้ได้ขนาดนี้
อ่า ในในบริษัทก็คือรู้กันแค่ผู้จัดการเองด้วยซ้ำอืมกับคนดูแล
ใช่ครับคือพอเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมามันทำให้อควากับอารูบี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแผลใจพอสมควร
อืม ครับ
กำลังมึนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นแค่แบบอานักศึกษาธรรมดาทั่วไป
ก็คือโดนจับในที่สุดอ่ะ
อ่าโดนจับในสุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คนที่เป็น
อืม
stalker ก็ไม่รอดอยู่ดีก็เลยมานั่งเรียบเรียงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมโฮชิโนะไอถึงโดนอย่างนั้น
อืม
ทำไมไอ้นี่ถึงรู้ที่อยู่ได้ทั้งหมดทั้งมวลมาเอามาปฏิปต่อกันมันเลยได้ฉุดคิดว่าโอ้
คนที่รู้ข้อมูลเนี่ยน่าจะมีไม่กี่คน
คนที่รู้ข้อมูลนี้น่าจะมีไม่กี่คนก็คือพ่อของตัวเองนั่นแหละ
อ่า ใช่
จุดเริ่มต้นของการแก้แค้นในเรื่องเนี้ย
อืม
เริ่มต้นขึ้นมาณตอนนั้นเลย
ถูกต้องนะฮะเพราะอ่ะพูดพูดตามตรงผู้จัดการจะทำทำไมอ่ะก็อย่าลืมว่าค่ายตัวเองเป็นค่ายเล็กโฮชิโนะไอคือเบอร์หนึ่งของค่าย
อืม
ใครจะทุบหม้อข้าวตัวเอง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
เออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยเพียงหนึ่งเดียวนะตอนนี้ที่คิดออก
คนร้ายก็คือแกนั่นแหละ
มีแต่ ใช่สมองเป็นเด็กอะไรโคนนั้นอีกแล้วไม่ใช่ก็คือพ่อเขาซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครและนี่คือมหากาพย์การตามล่าและล้างแค้น
เออ ใช่
ในเส้นทางวงการบันเทิง
หลายคนจะบอกอู้ dark จังเลยแต่เอาจริงๆพอหลังหลังจากจบตอนที่หนึ่งไปเนี่ยมันจะไปแบบ
อืม
mood ที่เป็นอ่าเรื่องหนักในเรื่องของดราม่า love com รวมไปถึงเกี่ยวกับพวกสังคมโซเชียล
ฮะ คือเส้นเรื่องเขาเยอะนะฮะหลายเส้นมาก
อืม
เส้นแรกก็คืออย่างที่พี่ตีบอกก็คือมันจะเป็นอ่าแก่นเลยก็คือ คุณหมอโกโร่หรือว่าในร่างอควาเนี่ยเขาจะตามหาพ่อรวมไปถึงการล้างแค้น อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักหนึ่งของเรื่อง
เป็นแกนหลักเป็นแกนหลักของเรื่อง
ใช่ ลุ้นไปกับตัวละครแหละว่าเฮ้ยใครวะคือพ่อ แล้วมันทำอะไรทำไมถึงต้องทำอย่างนี้วะ
เออ อ่า
อ่า
มันจะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาเรื่อย
ใช่ อีกเส้นหนึ่งก็คือเรื่องของการตีแผ่แง่มุมต่างๆของวงการบันเทิงอย่างที่บอก มันมีทั้งคนที่อยู่เบื้องหน้า พวกยืนอยู่หน้ากล้อง
ๆอืม อืม
รวมไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง
สตาฟ
staff เอ่ยผู้กำกับโปรดิวเซอร์ blah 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 คนตัดต่อก็มีนะ
อ่า
อ่าแล้วก็อีกพวกยูทูบเบอร์พวกคนทำงานในวงการบันเทิงทั้งหมดแทบจะทุกวงการเนี่ย
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่ง part ที่ค่อนข้างที่จะเล่าละเอียดมากๆในการ์ตูนเรื่องนี้
อ่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเหมือนเหมือนพยายามจะแบ่ง
ใช่
part ละกัน
อืม
part ของอคอเนี่ยค่อนข้างจะ deep หน่อย
อืม
เป็นเรื่องที่แบบจริงจังซีเรียสมาก
ครับ
แต่ใน part ของตัวรูบี้เนี่ยจะเป็นแบบสาวน้อยตามเป็นไอดอลน่ะ
มันมัน feel เหมือนแบบอ่า Love Live อ่ะมันแบบฉันจะต้องเป็นไอดอลให้ได้เลย
อะไรประมาณนั้นแต่ว่าทั้งสองคนก็จะมีจุดที่
เอออะไรประมาณเนี้ย
cross กันบางอย่างอยู่เรื่อยๆแหละครับรวมไปถึงวงการเดียวกับพวกเราก็คือพวกอนิเมะ
อ่า ใช่ อ่า
หลายคนก็บอกว่าอุ้ยอนิเมะดีมากเลยพอมาทำเริ่มเป็นอ่าละครเวที
อ่า อืม เป็น live action เป็นอะไร
เป็น live action อะไรก็ว่าไปทำไมมันห่วยจังวะไอ้เรื่องนี้ก็มีคำตอบเหมือนกัน
<laughs> อ่า ใช่แล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องความทุกข์ใจของนักเขียนการ์ตูนด้วยนะเออ
เออกูทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ ก็กูให้ลิขสิทธิ์เข้าไปทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออครับ
มันก็จะมีหลากหลายแง่มุมจริงนะฮะ ซึ่ง
อืม
ไม่ใช่แค่แบบการโฟกัสตามหาพ่อที่แท้จริงของเด็กน้อยสองคนนี้เพียงอย่างเดียว
เออ
ที่ต้องชมเลยคือเขาเล่าทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันได้
ควบคู่กันไป
ถูกต้อง เออ นะครับ จึงไม่แปลกใจที่การ์ตูนเรื่องนี้ตอนอ่ามังงะนะฮะ ได้รางวัลด้วยนะ ตอนนี้ในไทยออกมาเจ็ดเล่ม
ครับ
นะครับ กับทางลักพิมพ์นะฮะ ประมาณนี้นะคงไม่กล้าเล่าเยอะอะไรไปกว่านี้แล้ว
ครับ เออ
เออ เพราะว่าผมก็กลัวเหลือเกินว่ามันจะ spoil อะไรบางอย่าง เพราะใน
อ๋อไม่รอดแล้วแหละตอนหนึ่งก็โดนแล้ว
อ่ามันจะมีประเด็นหลักอย่างไง เพราะว่าในญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือเขาออกไปเล่มสิบนู่นแล้ว
เออ
แล้วได้ข่าวว่า official เขาเนี่ยมีโพสต์อะไรที่ อืมปมใหญ่ของเรื่องแบบเบ้งๆเลย
ครับ
แต่นะเขาญี่ปุ่นน่ะ
อ่ะรู้รู้ รู้ทั้งรู้แหละว่ามันคืออะไร
เออ นะฮะ ก็พยายามหลบหลบเลี่ยงๆแล้วกันนะฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ
อืม ครับ
นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรอยากช่วยกันป้ายยา หรืออยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะฮะ แต่เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งไป
อืม
spoil เพราะใหญ่ๆเยอะ เดี๋ยวอ่านไม่สนุกหรือดู
ใช่ใช่
ดูไม่สนุกกัน
ครับ
เออ นะครับ ผมก็อย่างที่บอกไปนะฮะสามช่องทางถ้าคุณอยากดูอนิเมะ
อืม
ไอชียี่ Netflix แล้วก็อนิวันนะครับเอาตามสะดวกนะครับ
ครับ
เพราะอันนี้อย่างที่บอกเราไม่ได้รับตังค์นะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่กระแสดีมากๆ
จ้ะ
เราต้องเอามาพูดถึงกันหน่อย
อืม
ตอนนี้เรามี member แล้วนะฮะ สนับสนุนเพิ่มเติมกันได้ รวมไปถึง Super Thanks ด้วย นี่เมื่อคลิปนี้ลงไปก็สนับสนุนเพิ่มเติมได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ ครับผม
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน
อืม
สวัสดีครับ